ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นฤาษีผู้มีธรรม อาศัยอยู่ในป่าลึกริมสระน้ำใส เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย บำเพ็ญสมาธิ และกล่าวธรรมะด้วยเสียงเบาแต่มั่นคง ทุกเช้าเมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านยอดไม้ ฤาษีจะนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสระ แล้วกล่าวธรรมะด้วยใจเมตตา ไม่ได้มีผู้ฟัง ไม่ได้มีผู้ตอบรับ แต่เขากล่าวด้วยศรัทธา ว่าเสียงแห่งธรรมย่อมมีพลังในตัวมันเอง วันหนึ่งฤาษีสังเกตเห็นว่า ริมสระมีต้นบัวเล็กๆงอกขึ้นมา7ต้น บัวเหล่านั้นยังไม่แย้มกลีบ ยังไม่แตกใบ ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมเบ่งบาน แต่เมื่อฤาษีกล่าวธรรมทุกวัน เสียงนั้นแผ่วเบา แต่แฝงด้วยความสงบและปัญญา บัวทั้งเจ็ดเริ่มเปลี่ยนไป ใบเริ่มคลี่ กลีบเริ่มแย้ม และในที่สุดก็เบ่งบานพร้อมกันอย่างงดงามฤาษีจึงกล่าวว่า แม้สิ่งที่ไม่มีหูก็ยังเติบโตได้ด้วยเสียงแห่งธรรม แล้วเหตุใดมนุษย์จึงไม่ฟังเพื่อเติบโตทางใจ คติธรรม 1. ธรรมะมีพลังแม้ในสิ่งที่ดูไร้ชีวิต 2. การฟังด้วยใจ ย่อมนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง 3. ความงอกงามทางใจเริ่มจากการเปิดใจรับฟัง 4. ผู้กล่าวธรรมด้วยเมตตา ย่อมปลุกชีวิตแม้ในความเงียบ